สวัสดีครับ ช่องสายเปเล่เนาะ นี่เมนูเหมือนเดิมครับ โครงไก่ในใจเสมอ นี่ วันนี้เป็นคลิปแรกๆ ครับ คลิปแรกเลยล่ะเนี่ย แบบทอดครับ เพราะว่าน้ำมันฟรีมาแล้ว ช่วงนี้ โครงการหลวงมาแล้ว น้ำมันฟรี นี่ ไปละ ซ่อนกูทางไหนวะ มาละ เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าว่า นะ
โอเค
แม่น คนๆ โอ้ น่าอีหลีวะเนี่ย อีหลีวะ
ไม่บอก เราจะมากินข้าวนำกัน
เอายำเอาธรรมดาก็ได้ มันเป็นเส้น
จักเอา จักเอา เส้นมันนี่สวนกัน จักแล้วเนี่ย
คือกันล่ะ
ต้องราด
ราดลงไปเลยครับ ซาวเดียวเลย
เราเพิ่งกำลังแซ่บ
กำลังขึ้น
ไอ้ไม่
มาแล้วบ่
มาแล้ว
เตรียมถุง
ยัง
มีผัดมาม่า มีไก่พะโล้ มีต้มจืด ไปตลาดมาหัน บ่ เกือบบ่ทัน
ได้ตามเป้าเลยกูก็เลย
อิหยัง
ทอดโครงไก่
ทอดโครงไก่ตำบักหุ่ง โอ้ย
โอ้ โทษ โทษ
อุ้ย เกือบ
อิหยัง ได้อัดไว้บ่ล่ะฝามันนั่น
คือเดี๋ยวมันมีคนละดัก บ่ บ่ บ่
อัดเข้าไปเลย
ธรรมดา
วันนมสด
ใส่หัวจุกมัน
บางๆ บาง
หัวนมมัน
เอาบางๆ เอามาเล่นเข้มข้นเนาะ
เนี่ยเสือคนหนึ่งเขาเว้ย
มื้อหนึ่งเฮ็ดจั่งได๋กิน เขากินข้าวเจ้ามา
เขาอันหากินน้ำข่อย
บ่
โอ้
บ่ได้ยำดอกมื้อนี้
ได้ซื้อข้าวมันไก่มาให้เขา
บ่ โอเคครับ หมักไว้
เงินสามน้ำหนึ่ง
เอาใส่รสดีบ่เนี่ย
มัน
ลืมใส่รสดีไหม
เนี่ยกับเมียเล็กน้อยอ้ายมัน
ใส่รสดีไหม ไอ้ไหมฮะ เอาทอดให้นะครับ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ผมคิดให้ก็ได้
เอา
เอาใช้ปีเฮาสิลงแบบเลยนี่
ตักลงเอา ตัก
ฮะ
ตักลงเอา
ตัก
มันบางอย่างลงไปยังขึ้นมาใหม่อะ
หยิบได้บ่
เอาแล้วแต่ ถ้ามีรสชาติก็เพิ่มรสชาติไปอีกเนาะ
บ่ได้เสียดายมือนะ แต่ว่าทอดโครงไก่เขาจะให้ใส่ทีละตอนได้ใส่ปี
บ่ทันกิน
มันบ่ทันกินก็จริง แต่ว่ามันจังเป็นก้อน
บ่
มันจะอยู่ของไผของมันนะ มันยังบ่ติดกัน
เป็นแนวนั้น
สุดท้ายแล้วอันแป้งทอดจะเป็นแผ่นแล้วก็เทจวดเลย
สองเสียบ่คือเสียเดียว เอาสองบ่ เอาสองเทื่อขนมลายเนาะ
โอ้ย เทื่อเดียวบ่ได้เลย สามหมดเลยอยู่นี่
เอาสอง เอาสอง
เอาสองบ่
เออ เอาสอง
กะซ่างดิ
เออ กะซ่างมันเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ เฮาเฮ็ดกิน
ต้องให้มันอยู่ของไผของมันนะ
มันจั่งได้กะแซ่บเฮาก็
แซ่บเฮา บ่แม่นแซ่บเขา
ซ่าง
แซ่บเขา บ่แม่นแซ่บเฮา
บ่ไหลเบิ่งแล้ว บ่เบิ่งก็ได้ ตำบักหุ่งดีๆ แล้ว พ่อๆ อยู่นะ
อยากบอกอยู่ ตำบักหุ่งกับทอดโครงไก่
ว้าย เข้ากันได้เนี่ย
ที่หนึ่ง เกี่ยวกัน ที่หนึ่ง
มันเกี่ยวกัน
อยู่ คันแม่นอยู่นานั่นปลาบึกโตหนึ่งว่ามันคนโตน้ำ
ของโตบ่
เออ
ห้าโตเดี๋ยวเฮาไปเหยียดเหยียดจักมื้อนะ
เมื่อวานนี่ โอ้ คัก เมื่อวานนี้ขึ้น
ทอดไก่
ไปกินที่นั่นจำได้นะ จำนะ
ผมเดียวเบิ่งอยู่ โอ้
ได้เลยครับ เยอะ
มันคนโตนเลย เมื่อวานมุมนี้
น้อย น้อยก็อยู่หนองสาเฮาอยู่
วันขาย
อยู่หั่นปลายังวะ
เล็กน้อยขึ้นแล้ว
ปลาโด ปลาโด
นำ
มากินงานวันเกิดคือข้ามจังหวัดแต่ว่าเฮาเนี่ย
วันเกิดก็
จัดเลยบ่ให้วะ
อ๋อ ใส่เลย
ครับผม ได้ครับ มื้อนี้ขอให้ไว้หน้าที่แทนเชฟเบียร์จักมื้อเด้อ <laughs> เชฟ ขอ
เชฟซ่องก็กลับกรุงเทพฯ แล้ว
มา ขอเฮ็ดหน้าที่แทนเชฟเบียร์จักมื้อ
ได้เลย
ยินดีต้อนรับ
จักปีแล้วมาพ้อกัน
17
โอ้ย
ตั้งแต่ ปวช ไหม
แทบจำบ่ได้ไหม
17 ปีเด้เฮ้ย
มันเป็นเฮ็ดยูทูบตั้งสมัยพุ่น ดังฮอดล้านแล้วเนาะปันเนาะ
ห่วย
แจ้งเอา
<laughs> มันมีเงิน มันมีกินมีใช้กันเลยเขาว่า มันฮู้ มันฮู้จักเฮ็ดตั้งแต่สมัยนั้น
เนาะ
มันมีกินมีใช้อยู่ ซ้ำซุมที่เฮ็ด
ตีแตกบั้นประบุญเลยเนาะ
โอ้ย มันมีแต่เรื่องม่วนๆ เนาะ
ไม่ต้องให้เกียรติกันละ
เว้ายามใดก็ยิ้มให้กันได้ยามนั้นน่ะ แต่เอา
เด็ดๆ เลย กรึบๆ กับแกล้มไปเรื่อย
ทำไปก็ต้องใส่ผม
มา ตำบักหุ่งครับ แซ่บ ตำเครื่องเรียบร้อย
บ่แซ่บดอก เผ็ด
กินบ่ได้ดอก
มา มาเสียโครงไก่พี่ โครงไก่พี่
ตำแจ่วก็ว่าได้ไหม งานนี่ ในคือเยอะแต่ว่า ขมลำด้วยเนี่ย
นี่ว่ามันว่า โอ้ เดี๋ยว โอ้ มันก็บ่ได้เลือกหรอก โอ้ ก็ได้
มา
ได้รสชาติของก้อยขมไปแล้ว
สั่น โอ้ บ่สั่นจักหน่อย สั่นเยอะเลยตัว โอเค ที่เด็ดเลยล่ะ บุบ นี่ เสียงนี่ คือเสียงความแซ่บ เสียงนี่ เสียงความแซ่บคือเสียงขวด คันบ่ขวดเสียงดังแล้วโลด เอาดิ
ฮ้อนเบิด เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
หยัง มีอีกบ่
อ่ะ โซ่
สัวเลย สัวเลย สัวเลย
เอามาสู่สายเปย์กิน เอาไว้นี่เนาะ
เจ็บเหีย
เอาไว้นี่เนาะ
เกือบกูบ่ทัน
โอ้โห คัก
น้ำลาย
มา มา
หัวใจบ่เต้น
จวดกันไป ไป
บ้านๆ กินข้าวแซ่บอยู่ดีมีแฮง
แดงมีเหี้ย
ชาตินี้หาเสมอ
บ่เต็มเบิดเด้อ ทำอีกก็ได้ตัว
หยุดไปนี่เลย
บ่ บ่ ยาวเลย ยาวๆ ไป
ยาวๆ เลยบ่ เดินคันเร่งแบบยาว
ๆ เราก็เต็มเด้อ
เห็นสามผนังเท่าไหร่นี่
รู้ยัง
คุณจะเอาเบอร์พุ่ง
พอดีละ สามคนนี่ละ อ่ะ เดี๋ยวแขนมึง
ตำบักหุ่งชิมก่อนเด้อ
เอามา มา
จานเผ็ดไหม
อย่าให้ไม่เฮี้ยนเด้อ เมียว่าเป็นหยังอยู่ว่าเด้อ
โอ้ย สายเปตีว่าไง
รวมตารวยรวยไป
หอมแซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดโพด แต่สำหรับสายเปย์สิพอดี
แม่นบ่แล้ว บ่ถึงคำหนึ่งว่า
หอมมะเขือผมนะ
บ่
หอมอยู่ หอมอยู่ แซ่บอีหลี ได้กินทุกอย่าง แต่ว่ามันสำหรับข่อย
ของมันคู่กัน
กินผัดมาม่านี่ เออ สดมาคู่กัน นี่
ได้เลยเติ้น
ผ่าน
ใช่ กันเนาะ
กินไม่ได้
เอากัน
กินได้ก็กิน
แต่ก็เฮาก็ตำเหมือน
เมนูมื้อนี้
โอ้ ตำ
อร่อยมากครับท่านผู้ชม
แซ่บอีหลีอะ แซ่บอีหลี สายเปย์คุยมึง เนี่ย ใครตัวได้
เอาอันนี้กัน ทีหลังเรา
เจ้ายังคนให้ตัวบ่ได้อยู่หั่น แซ่บอีหลีเว้ย
มือบ่พอ มือบ่พอ ถ้าเมนูอย่างนี้มันต้องอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม
<laughs>
กินได้ก็กินค่ะ
เขาอยู่ไล่กับตำเอาเนาะ
โอ้ย มีแต่มึงตลอดตำบักหุ่ง
กูนะตำ
จนจบ <laughs> บ่มีมึงตำบักหุ่ง กูเรียกมาจบมึงกันแล้วมีมึงตำบักหุ่ง
เขาเที่ยงเนาะ ตำบักหุ่งเด้ ก็เดี๋ยวใส่จานใส่หยังมาให้เด้ ไปซื้อ ม่วนจ้ะ ไปต่อ
ไปเล่ก็บ่วุดตำบักหุ่ง
กวนกันอยู่หั่นล่ะ กวนกันอยู่หั่นน้ำแก่ตำหุ่งล่ะ ผู้สาวผู้สาวก็อยู่หั่นเด้
บ่ คุย คุย คุยมึง เข้ากันดีๆ บ่ให้ตัว บ่ตัว
ใส่มือ ใส่ ขออย่าไปใส่มือแล้วมันเนี่ย
เขาเจ้า
โอ้
หาเงินแตกแล้วเนี่ย
แต่แม่นพี่ไหมว่าน้องมาก็มาใส่ล่ะ ผมบ่ติดลิขสิทธิ์เขาว่า
บ่ติด
เต็มเลยเพ่งตำหุ่งที่ว่าโดนทุกคนนะ
อ๋อ
โอ้ แซ่บอีหลีว่ะ กับอัน
Very good
มาม่าไหม
คำมันใหญ่ไปเลย
งึดหลายไหม เข้ากันเสย <laughs> แม่นวุฒิ เอาบ่เป็นตั้ม เห็นปะ เข้ากันนะ
เรื่อยๆ เรื่อย
ๆ ขออนุญาตไปจูฟืนโครงไก่เลยบัดนี้
เออ ข้างเข้าไป
นั่นแหละถูกต้อง เอามาสู่กินนะ
ที่จะพักหน่อยเนาะ เจ้าจะขายเนาะ ว่าบ่
บ่เป็นหยัง
มันก็จะใส่ผักได้หลาย ได้การอยู่ หาน้ำมาง่ายๆ แล้วก็
เอา
งานทั่วไปแล้วพวกอะ ข้างมันหันเบิดกึ้งเลย
ที่เป็นนี่
มันเพราะว่าเขาอิ่มแล้วเขาบ่สนหยังแล้ว
โอ้ แซ่บ
ที่เป็น อันนี้ไหม นิสัยเว้ย
เขาก็มาม่ามันแซ่บอีหลีปะ
เพราะว่าบักฮุ่งบักพริกเบิดตัวอยู่ไปเรื่องอันนี้เนาะ อย่างนั้นตำแซ่บเนี่ย
แซ่บเบี้ย
กินเทลงอ่ะ
ต้องให้ไปเรื่อยขาดตำฮุ่งบ่ได้อะ เพราะว่ามีอยู่แล้ว
จำไว้เด้อ เข้ากันดีๆ เนาะ
ว่ามีขนมจีนให้สิคักกว่านี้
อันแม่นแบบกินแบบสมัยตัวเธอกินนำกันมันต้องมีขนมจีนแน่นอนเนาะ ผู้หญิงผู้หญิงกินนำกัน สมัยกำลังแตกสาวอยู่เนาะ ยังมีขนมจีนนะ
ม่วนอยู่เนาะ
โอ้ย ม่วนเลยเนี่ย 17 ปีบ่ได้พ้อกันก็ถือว่าแฮปปี้มากนะ
ที่บ่อนกีฬาสีข้อเลยเขาดำไปสิ มันได้เลยอะ
ไปเตะซอยอาจารย์นราธิปอยู่กับอยู่งานงิ้วกาฬสินธุ์
ตำรวจมา ตำรวจมา
เออ งานงิ้วสมเด็จเนาะ
เอาตำรวจมา บอกคลิปให้แน่ตำรวจเนี่ย
โจรเขานำในอยู่ไอ้
รอโจรมาโจรที่หลัง เอาตำรวจออกคลิปเลยกัน
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมูไอ้ครับหมอ
มา มา คุณตำรวจเชิญนั่งครับ
ครับ แซ่บๆ แซ่บๆ
อย่ามาทำเตรียม โอ้
เล็กน้อยว่ามาเหรอไอ้
แบน ถูกแบน โดนแบน โดนแบน
โดนแบนแล้ว
แบน
ครับ ผิดสถานหนักบ่
จบแล้ว ตอนไหนบิ๊ก
ใกล้แล้วอีก 2-3 เดือน
สิเป็นพระเอกแล้ว
นรส นรส
เป็นแค่ตัวประกอบแล้ว อาจจะเป็นพระเอกบ่ได้ดอก
นรส วะ
ครับ
นรส.
ลงไส
นส ต่อ
ลงไส
บ่รู้คือกันอ้าย ถ้าตำแหน่งมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ไปอยู่โคราชก่อน
โอ้ย โอเคแล้ว
ว่ามัน นรต.
โอ้ นรต. มัน
บ่แม่นดอก
มันมีหน่อย มันมีหน่อย
บ่แม่นดอก มันเป็นอีกสเต็ปหนึ่ง
มันอีกสเต็ปหนึ่ง มัน 6 ปี 7 ปีพุ้น
อ้ายขอถามอันหนึ่ง
กว่าสิจบ นรต.
มันเรื่องจริงบ่ ฝังมุกบ่ให้เป็นตำรวจทหาร
แม่น เขาบ่ให้เป็น
อีหลีวะ
แม่น ไม่ใช่
สกปรกเขาว่า
แม่นบ่
หม่องใดก็บ่ได้
สักลายก็บ่ได้
สักลาย
สักลายพอได้อยู่
ตำรวจหน่อยๆ ได้อยู่ หมู่ข่อยสัก ร.9 อยู่นี่ล่ะ หน้าเอิกข้างซ้าย
ได้อยู่
ฝังมุกบ่ได้เลย
ร.9
ฝังมุกบ่ได้ อย่าเฮ็ดหยังกับหำเด็ดขาด
เอาตำรวจมันเกี่ยวกับหำอยู่อะ
ซื่อๆ ยังบ่ได้เนาะ
เอาเกี่ยวหำอยู่อะ
เกี่ยว
เกี่ยว
เฮ้ย เสียคุยให้เบิ่งเลย
เออ ทนายซะ
เออ เจ้าขึ้นมึง สักลายเต็มตัว ฝังมุก
เออ
ปลด
บ่ได้
บักนึงเสียออกมาขาวจนพูนอยู่ หำบ่ล้างเทื่อนแหม
บ่แม่น
โอ้ย ยังเหม็น
โดดถีบด้วยเดี๋ยวดูนี่
บ่
มันเรื่องจริงนะเลยบิ๊ก
เรื่องจริงเลย
โอ้
เดี๋ยว เป็นหยังมาเนี่ย ตำรวจก็มีเมียน้อยหลายหลายกว่าหมู่อะ
ยายต้นขนาดการเนาะ
บ่ฮู้ล่ะ
ประชาชนมั้งครับ
เออ เอาง่ายๆ คือ
มีแต่คนหน้าตาดีๆ ไปเรียนจังซี่เหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
บ่ดีเขาก็เอาเลยมั้ง
บ่
อ้ายนึกว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่น
อีหลีเหรอ ไอ้เรื่องจริงครับ
บางคนก็ว่า
เป็นตำรวจมันต้องหล่อจังซี่วะ มันยังเรียนได้
อ้ายเสื้อบิ๊กนี่นี่
โอ้ บ่หล่อปานใดล่ะครับ
ตัวปานนี้
ธรรมดาแหละ
มันต้องหล่อจังซี่ยังเข้าเรียนได้บ่
คือแบบผ่านตัด เรียบร้อย
ถ่ายนี่นะ
ครับ
ของแท้
อิ่มยัง อิ่มหมาอยู่อ่ะ
มันอยู่ในนี้
อิ่มหมาบ่
มันย้ายหม่อง ย้ายมานี่ มานี่ ย้ายไปวงนั้นน่าจะบ่ปานใด
เออ บ่ใหญ่ดอกอยู่นี่ ธรรมดา ธรรมดา
Happy birthday ตัวเองครับผม
เนี่ยนะ เรียบร้อย
See you ในคลิปหน้าและคลิปถัดไปครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่องสายเปเล่
กดไลค์และติดตามช่องให้ด้วยนะครับ
ไปละ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ดีอ่ะ